คือได้ไปเป็นพี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้ว ผญามื้อนี้มาพ้อกับคำว่า อึดกับอดสาเนาะพี่น้องเนาะ อึดกับอดสา อึดคำเว้า ยังดีมียิ้มซอย อดสาซอมเบิ่งไม้ ซามสิพ้อนกเพลง อึดคำเว้า ยังดี มียิ้มซอย อดสาซอมเบิ่งไม้ ซามสิพ้อนกเพลง เอามีคำสองคำ สิลองมาเขียนเบิ่งเนาะพี่น้องคำว่าอึดพี่น้องคำว่าอึดนี่ตัวอ้อเนาะ ตัวอ้อ ไม้กึ หรือสระอึเทิงๆแล้วก็ ตัวดอเฟืองทั้งลุ่มอ่านว่าอึดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมา ต่อมาหันแม่น อดสาเนาะพี่น้องเนาะ อดสานี่มี ตัวอ้อไม้กลม แทนสระโอแล้วก็ตัวดอเฟืองทั้งลุ่ม สานี่ก็ตัวสอไม้ก้าเนาะอดสา คำว่าอึดนี่เฮาก็สิมีความหมายว่ามันมันหายากเนาะพี่น้อง หายากมันอึดมันยาก หายากหาบ่มี มันบ่มีมันก็เลยหายาก <laughs> มันก็เลยอึดนะ อึดข้าวอึดน้ำก็เพราะว่า อึดเงินอึดทองนี่ก็โอ้มีปัญหาหลาย แต่ว่าอึดความเว้านะบ่อยากเว้า นะไผถามก็บ่อยากเว้าบ่อยากปากนี่ก็ลำบากใจผู้อยู่นำอยู่ นะ แต่ว่าท่านบ่ปากบ่เว้าก็ยิ้มไคเนาะพี่น้องเนาะเอออย่างว่า อึดคำเว้ายังดีมียิ้มซอยเออ การสื่อสารแสดงความ เป็นเพื่อนเป็นมิตร บ่แม่นศัตรูนี่ก็ รอยยิ้มสำคัญเนาะเป็นการสื่อสารทางกายอย่างหนึ่ง ส่วนคำเว้าบางเทื่อเว้าหลายเฮาก็อาจสิบ่มักคือกัน เว้าน้อยโพดหรือบ่เว้าเลยนี่ก็มีปัญหาคือกันเนาะพี่ อ่า อ่าพี่น้องก็สิฮู้ดีดอกเนาะพิจารณาเอาเนาะครับพี่น้อง ผู้เว้านี่ครับพิจารณาคือกันล่ะ บางเทื่อก็บ่อยากเว้าคือกันพี่น้อง เว้าไปมันก็เท่านั้นบางเทื่อการลงมือเฮ็ด โดยเฉพาะเว้าเรื่องความ อ่าความได้ยินได้ฮู้มา อ่าเว้าหลายมันก็บ่มีประโยชน์หยังปานใดเพิ่นว่าอ่าเปลี่ยนเวลาที่เฮาเอาไปเว้าเอาไปเฮ็ดก็น่าสิได้ประโยชน์หลายกว่าบ่อ่าบางจังหวะบางโอกาสว่าฉะนั้นอึดคำเว้ายังดีมียิ้มซอยพี่น้องอ่าแต่บางเทื่อเฮาบ่อยากเว้าก็ยิ้มเอาเนาะก็ดีคือกันว่าที่ว่าอดสาซอมเบิ่งไม้ซามสิพ้อนกเพลงเนาะนกเพลงหรือนกเพลงนะออกเสียงแบบบ่ครับควบกล้ำเนาะอดสานี่ก็คืออดสาน่าสิมาจากคำว่าอุตสาห์นะในภาษาเต็มๆรับมาจากภาษาบาลีสันสกฤตเพิ่นเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอดสาหรืออุตสาห์เนาะอ่าพอมาทั้งสองฝั่งโขงเฮานี่ใส่มานี่ครับอ่าก็เป็นอดสาอ่าอดสาอดสาเอาสู้ทนอดสานี่คือสู้ทนสู้ทนสร้างสรรค์สร้างงานสู้ทนบากบั่นทำงานนะบ่ขี้คร้านขี้คร้านปานใดก็ก็ฝืนเฮ็ดเนาะลำบากปานใดก็ต้องต่อสู้เอิ้นว่าอดสาพี่น้องคือคือกันบ่นี่ความหมายนี่เนาะเออลองเบิ่งเนาะความหมายเห็นแม่นว่าอดสาซอมเบิ่งไม้ซามสิพ้อนกเพลงก็คือว่ากกไม้มันบ่ปากบ่เว้าเนาะพี่น้องเนาะก็คือคนบ่ปากบ่เว้านี่แหละนะพูดน้อยแต่ต่อยหนักเนี่ยบ่ค่อยเว้าแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดจริงเฮ็ดจังเฮ็ดดีเฮ็ดงามเนี่ยก็เอิ้นว่าถ้าเปรียบเทียบพระก็แม่นพระสายปฏิบัติเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นสายเทศน์ว่าซั่นต่อไปเทศน์ให้เจ้าของฟังดีกว่าเพิ่นน่ะเอ่อบางบางบางรูปบางองค์เพิ่นว่าเนาะอ่าอดสาซอมเบิ่งไม้ก็คือเบิ่งกกไม้นะมันบ่เว้ามันก็เจริญเติบโตดูดกินอาหารสังเคราะห์แสงนะใบมันอ่าแตกกิ่งก้านสาขาเขียวฮอดเวลาก็ออกยอดออกดอกออกหน่วยเนาะใหญ่โตนั่นนั่นคือการแสดงออกด้วยบ่เว้าของกกไม้แต่ว่าถ้าสิฟังผู้เว้าสู่ฟังม่วนๆก็สิเปรียบเทียบกับแม่นนกนกเนาะนกที่มันจิบจิบจิบมันมักฮ้องมักฮ้องเพลงฮ้องลำเออสแม่นว่าพ้อพ้อหมู่พ้อฝูงพ้อคนใกล้ชิดคือกกไม้ก็จะฟ้าวเบื่อฟ้าวนายเนาะก็อดสาซอมเบิ่งไปนะมันสิดีอยู่เพิ่นว่าอ่าบ่แม่นเพิ่นว่าดอกบ่าวที่นี่ล่ะว่า <laughs> แล้วก็อันนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เออถ้าอยากฟังเพลงว่าหยังก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิมีนกมาฮ้องเพลงสู่ฟังดอกนำกกไม้ก็ได้เนาะเอออันนี้จังว่าได้ผญาบทนี้มาฝากพี่ฝากน้องเด้อนี่ อักษรธรรมคำว่าอึดกับคำว่าอดสาเนาะ สองคำมาฝากนำ เอากับฝากตอนพี่น้องไป เอาทวนอีกจักหน่อยสินะพี่น้อง อึดคำเว้ายังดีมียิ้มซอย อึดคำเว้ายังดีมียิ้มซอย อดสาซอมเบิ่งไม้ ซามสิพ้อนกเพลง อดสาซอมเบิ่งไม้ ซามสิพ้อนกเพลง สั่นแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่ เทื่อต่อไปเด้อ อยู่ดีสำบายขึ้นได้ไปเป็นสู่คู่สู่คน.